ที่นี่คือเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ศูนย์กลางที่เชื่อมต่อชีวิตและเทคโนโลยีแห่งอนาคตไว้ด้วยกันอย่างไร้รอยต่อ และพันธกิจของเราคือการเดินหน้าพัฒนาพื้นที่แห่งนี้ เพื่อสร้างความเป็นอยู่ที่ดีกว่าให้ประชาชนไทย และสร้างความประทับใจที่มากกว่าให้แขกผู้มาเยือนทุกคน และวันนี้ EEC ยังคงเดินหน้าไม่หยุด พร้อมขับเคลื่อน 4 Mega Project ให้เกิดขึ้นจริง อย่างเป็นรูปธรรม เริ่มจากโครงการรถไฟความเร็วสูง เชื่อม 3 สนามบินหลักของชาติ ทั้งสนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ และสนามบินอู่ตะเภาเข้าด้วยกัน ซึ่งจะทำให้ชีวิตเราทุกคนสะดวกสบายยิ่งขึ้น สามารถเดินทางจากกรุงเทพมหานครถึงระยองได้ง่ายๆ โดยใช้เวลาไม่เกิน 60 นาที ปัจจุบันความก้าวหน้าโครงการ เส้นทางจากพญาไทถึงสนามบินสุวรรณภูมิ เสร็จสมบูรณ์แล้ว 100% และมีการส่งมอบพื้นที่ก่อสร้างโครงการแล้ว 86% โดยมีกำหนดเปิดให้บริการปี 2569 โครงการสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออก เพื่อยกระดับให้เป็นสนามบินนานาชาติเชิงพาณิชย์หลักแห่งที่ 3 และผลักดันให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการบินในระดับภูมิภาค ปัจจุบันความก้าวหน้าโครงการงานรื้อถอนและย้ายศูนย์ซ่อมบำรุงอากาศยาน เสร็จสมบูรณ์แล้ว 100% งานก่อสร้างปรับถมดินและงานบดอัดทางเดิน คืบหน้าไปแล้ว 98% งานปรับพื้นที่สำหรับก่อสร้างทางขับระยะที่ 1 และลานจอดของศูนย์ซ่อมบำรุงอากาศยาน คืบหน้าไปแล้ว 57% งานก่อสร้างส่วนงานปรับระดับดิน คืบหน้าไปแล้ว 55% โดยมีกำหนดการที่จะเสร็จสมบูรณ์ตามแผนที่วางไว้ในปี 2568 โครงการท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดเฟส 3 เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับการขนส่งสินค้าเหลวและก๊าซธรรมชาติ สูงสุดถึง 19 ล้านตันต่อปี สู่การเป็นศูนย์กลาง LNG ในภูมิภาค ปัจจุบัน ความก้าวหน้าโครงการมีการเริ่มต้นงานเจาะสำรวจสภาพธรณีวิทยานอกชายฝั่ง รวมถึงงานออกแบบโครงสร้างพื้นฐานและท่าเรือก๊าซโดยมีกำหนดการที่จะเสร็จสมบูรณ์ตามแผนที่วางไว้ในปี 2569 โครงการท่าเรือแหลมฉบังเฟส 3 เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับการขนส่งตู้สินค้าแบบอัตโนมัติ จาก 11 ล้านตู้เป็น 18 ล้านตู้ต่อปี รวมไปถึงการพัฒนาสู่ท่าเรือสีเขียว หรือ Green Port ที่คำนึงถึงสภาพสิ่งแวดล้อม และสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อก้าวสู่การเป็นท่าเรือชั้นนำมาตรฐานโลกต่อไป ปัจจุบัน ความก้าวหน้าโครงการ ได้เริ่มต้นงานก่อสร้างสำนักงานโครงการและบ้านพักคนงาน รวมถึงการ Bathymetric Survey หรือสำรวจและสร้างภูมิประเทศของท้องน้ำ โดยมีกำหนดการที่จะเสร็จสมบูรณ์ตามแผนที่วางไว้ในปี 2568 จุดเริ่มต้นสู่จุดหมายปลายทาง EEC จะเดินหน้าไม่หยุด เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนของคนไทย ไม่ใช่แค่เชื่อมต่อโครงสร้างพื้นฐาน แต่ยังเชื่อมต่อความร่วมมือกัน ระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน พลิกโฉมการลงทุนแบบใหม่ ด้วยหลักการ Public Private Partnership หรือ PPP เน้นการพึ่งพาตัวเอง ลดการพึ่งพิงเงินกู้จากต่างประเทศ โดยรัฐบาล